เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็จะมา เล่าเรื่องนะครับ ซึ่งเกมที่มันกำลังรันอยู่นี่ก็คือเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะ เป็นคลิปเก่าเนาะที่อัดไว้ เพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรมาตั้งเป็นหน้านั่นนะครับ คือไปเอาเกม Last Day on Earth แบบภาพนิ่งๆมาเนี่ยผมก็กลัวว่าคนจะเบื่อนะครับนะ ก็เลยเอาเกมที่ผมเล่นเนี่ยอัดแล้วก็เล่นมาฉายนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งคลิปนี้ถามว่าผมจะมาพูดอะไรอย่างเป็นอย่างแรกเลยก็คือขอสวัสดีปีใหม่ครับนะครับนะเพราะว่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะสำหรับปี 2565 ครับหรือ 2022 นั่นเอง ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าไม่ค่อยดีนะครับนะสำหรับผมเนี่ยรวมโดยรวมเลยแบบว่ารวมๆเลย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วปีแล้วนู่นแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับนะก็คือ ค่อนข้างแย่นะครับนะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าเราปิดโควิดไปครึ่งปีเลยว่าปีที่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราปิดไปยาวมากเลยนะครับนะก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ นั่นแหละ ส่วนปัญหาหลักๆที่ปีที่แล้วเจอเนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การเรียนมากกว่านะเพราะว่าปัญหาชีวิตผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันอะขอเรื่องเรียนก่อน ซึ่งถ้าเกิดทุกคนเนี่ยติดตามผมแบบมาจริงๆนะก็คือถ้าเกิดติดตามมาจริง ๆ ก็แบบยังไงอะดูผมทุกคลิปอะก็อาจจะแบบว่ามีรู้มานิดหน่อยนะว่าผมเนี่ย เคยย้ายโรงเรียนนะครับผมย้ายโรงเรียนติดต่อกันแบบ ยังไงอะ ผมจบป .6 ไปเข้าโรงเรียนหนึ่งแล้วก็ ย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับนั่นแหละ ก็เลยแบบว่า มันก็ค่อนข้างที่จะ เข้ากับเพื่อนได้ยากนะเพราะว่าเราย้าย ติดต่อในเวลาใกล้กันเราจบป .6 โรงเรียนนี้ปุ๊บแล้วก็ไปต่อม .1 ปุ๊บแล้วก็อยู่อีกปุ๊บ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 แล้วก็ย้ายปุ๊บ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 อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ ก็เลย ยังไงมันก็ต้องเข้ากับเพื่อนค่อนข้างที่จะยากนะคือโรงเรียนตอนพอเราจบป .6 ปุ๊บแล้วก็เข้าโรงเรียนแรกใช่ไหมโรงเรียนแรกอ่ะปุ๊บผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเพราะว่า ไม่เอ่ยไม่อยากเอ่ยก็นั่นแหละแล้วเข้าปุ๊บแล้วก็ไปสนิทกับเพื่อนที่เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงเรียนนั้นนะครับนะนั่นแหละ แล้วพอเราย้ายมาโรงเรียนนี้ปุ๊บ ก็ดีนะเพราะว่า คือโรงเรียนที่ผมย้ายมารอบ2เนี่ยเหตุผลที่ย้ายหลักๆเลยนะก็คือค่าใช้จ่ายละหนึ่งนะครับนะแล้วก็2เนี่ยก็คือ ระยะทางในการเดินทางเนี่ยมันอยู่ใกล้นะคือโรงเรียนแรกๆโรงเรียนอันแรกเลยที่ผมต้องไปเนี่ยต้อง คือที่ผมจบป .6 แล้วผมไปต่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเดินทางไปลำบากก็คืออย่างต่ำเลยต้องตื่นเช้าแบบเช้ามากๆต้องตื่นตี 4นะไป ขึ้นรถตี 5นะเพราะว่าถ้าเกิดถึงสมมติถ้าเกิดผมตื่น6 โมงเนี่ยก็คือสายแล้วนะเพราะว่าสาย ขึ้นรถไม่ทันนะรถก็คือเขาจะไม่รอนะเขาคือจะขับไปเลยนะเราก็ต้องไปขึ้นให้ทันนะครับถ้าเกิดเราตกรถเนี่ยเราก็ไปไม่ได้เพราะว่าโรงเรียนมันอยู่ไกลแบบไกลจากบ้านผมแบบไกลมากๆนะครับนะนั่งแท็กซี่ไปทีก็ต้องเสียโอ้100-200เลยนะครับนะ ขากลับแบบไปกลับถ้าเกิดนั่งแท็กซี่ก็400เลยนะครับนะเราก็เลยแพงแบบแพงมาก ก็เลยต้องไปขึ้นรถให้ทันนะครับนั่นแหละก็คือปัญหาหลักๆนะที่ผมต้องย้ายโรงเรียนมาถามว่าโรงเรียนที่ผมย้ายมาดีไหมหรอ ยังไงดีอ่ะมันไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อย ไม่ดูดิผมส่วนตัวผมไม่ค่อย มันไม่ มันพูดยากอะแต่ผมก็ไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะครับนะก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงในอนาคตด้วยนะครับในโรงเรียนที่ผมอยู่ตอนนี้ณตอนนี้ผมก็อยู่นะครับนะ ผมย้ายมาโรงเรียนนี้ปุ๊บก็เป็นโชคดีนะครับที่ผมเนี่ยมีเพื่อนที่ประถมนะครับอยู่โรงเรียนนี้โรงเรียนที่ผมย้ายมาก็เลย ก็เดินไม่ค่อยเดินลำบากนะครับก็เลยบอกว่ามีเพื่อนแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยใช้ชีวิตได้ไม่ยากแล้วก็ไปอยู่กับเขานะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ซึ่งห้องที่ผมย้ายเข้าไปเนี่ยก็เป็นห้องที่ ยังไง เขาอยู่ด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับนะแล้วก็ส่วนวิธีที่ผมเข้าไปนี่เข้าไปได้ยังไงผมจะไม่อธิบายแล้วกันนะก็มีคนช่วยแล้วนะครับนะ ก็เป็นบุคคลนิรนามแล้วกันก็ต่างๆนานานะก็นั่นแหละมันเป็นดวงนะครับที่ตกมาแล้วก็คว้ามันนะครับแต่ว่าดูเหมือนการคว้าครั้งนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันก็ดีนะเอาจริงมันก็ดีสำหรับครอบครัวผมสำหรับแม่ผมที่แบบว่าค่าใช้จ่ายน้อยลงมีเงินเก็บ ที่ดีนะครับนะจะได้แบบว่า ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะนั่นแหละ เพราะว่าอยู่โรงเรียนนั้นอ่ะค่าใช้จ่ายมันแพงมากๆนะครับแล้วก็ลดค่ารถเนี่ยค่าเราต้องจ่ายค่ารถเป็นเทอมไปนะครับเป็นเทอมมันก็ค่อนข้างที่จะแพง นั่นแหละ ผมก็ค่อนข้างเครียดนะครับแต่ว่าคนที่เครียดสุดก็น่าจะเป็นแม่นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินนะเขาก็ต้องเครียดเพราะว่าเขาต้อง จ่ายเยอะนะครับนั่นแหละแต่มาโรงเรียนที่ผมย้ายมานี่ก็คือถือว่าเป็นโชคดีอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายน้อยมากแล้วค่าไปแล้วการไปโรงเรียนเนี่ยก็คือไปค่อนข้างที่จะสะดวกนะก็คือผมเดินไปเนี่ยยังได้นะแต่เพราะว่าเดินไปยังทันแล้วคือโรงเรียนที่ผมย้ายมาเนี่ยผมตื่นสายไปโรงเรียนก็ได้นะเพราะว่ามันอยู่ใกล้นะใกล้จัดๆเลยเนาะ มันก็สะดวกนะครับแต่สำหรับผมมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะสำหรับโรงเรียนมันก็ให้เราหาประสบการณ์ได้นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะครับก็นั่นแหละเป็นประสบการณ์ชีวิตไป แต่ถามว่าการเรียนเนี่ยเป็นยังไงผมก็จะพูดก่อนว่าโรงเรียนที่ผมไปเนี่ยโรงเรียนแรกที่ผมย้ายไปเลยเนี่ยที่ผมเข้าตอนจบป .6 แล้วผมเข้าไปโรงเรียนแรกเนี่ยคือผมเรียนค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคือมันเรียนง่ายนะไม่เรียนหนักเนาะมันเป็นโรงเรียนที่แบบว่าโอเคอะผมเรียนง่ายแล้วผมชอบคือชอบแบบชอบมากๆผมมีความผูกพันกับเพื่อนมีความผูกพันกับคุณครูบ้างมีความผูกพันกับ หลายๆคนนะครับนั่นแหละมีเพื่อนเยอะอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างที่จะรักโรงเรียนนั้นเลยนะแต่พอผมย้ายมาโรงเรียนเนี่ย คือโรงเรียนนั้นผมอยู่แค่เอาง่ายคือผมอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ย้ายมาปุ๊บแล้วผมย้ายมาปุ๊บ แล้วโรงเรียนเนี่ยผมอยู่นานกว่าโรงเรียนที่แรกนะแต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่ายังไงอะกับครูกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยที่จะแบบว่า คือผมไม่ได้มองว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าผมอยู่โรงเรียนนั้นอะโรงเรียนแรกอะมันคือผมมีความผูกพันได้สร้างความสัมพันธ์ความสนิทสนมกับทั้งครูทั้งเพื่อนๆทั้งนู่นนี่นั่นเพื่อนห้องอื่นอะไรเยอะแยะได้มากกว่านะครับไม่รู้ดิเหมือนโรงเรียนนั้นมันถูกชะตากับผมเลยนะแต่ก็นะมันค่าใช้จ่ายแพงเนาะเราก็ต้อง ช่วยพ่อแม่แบ่งเบานะครับนะก็เลยต้องย้ายมานะครับ แต่ถามว่าผมอยากอยู่โรงเรียนไหนก็อยากกลับโรงเรียนนั้นนะเพราะว่ามันดีผมชอบ ผมอยู่แค่แป๊บเดียวดูดิผมสนิทกับคุณครูกับอะไรอะไรประมาณนี้แล้วแต่โรงเรียนที่ผมย้ายมาเนี่ยผมอยู่มานานกว่าโรงเรียนนั้นอีกนะแต่ว่ายังไม่ค่อยสนิทกับครูหรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันอะ อธิบายยากนะถ้าเกิดใครเข้าใจก็จะเข้าใจไปเลยนะครับนะถามว่าโรงเรียนที่ผมย้ายมาเนี่ยเรียนยากไหม สำหรับผมนะเอาตัวผมมันก็ไม่ยากนะครับนะคือถ้าเกิดเรียนแบบ onsite อ่ะแบบเปิดเรียนมันไม่ยากนะมันก็ พอเรียนได้ติดศูนย์ก็มีนิดหน่อยแต่มันก็ถามแกไม่ได้ถึงกับ10ตัว5 8 7 8ตัวไม่ถึงนะครับนะแต่พอปิดแบบว่าปิดเรียนแบบเรียนออนไลน์เนี่ยผมไม่ไหวจริงๆว่ะ ผมติดเยอะมากแล้วมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีสำหรับผมเลยนะครับนะผมค่อนข้างที่จะเครียดนะครับ ความเครียดมันกดดันแล้วก็ที่ผมไม่อัดคลิปเนี่ยตลอด8วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็นั่นแหละมันคือมันเครียดแล้วมันก็กดดันมากๆนะครับสำหรับชีวิตเนี่ย กดดันมากดดันมากๆเลยนะครับนะ แบบว่าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะสำหรับ8วันที่ผ่านมาวันนี้วันที่8มกราคมนะครับที่ผมอัดคลิปอยู่แต่ถามว่าจะลงวันไหนคงจะลงพรุ่งนี้แหละวันที่9นะครับนะ ส่วนแนวทางสำหรับปีนี้ที่ผมจะลงคลิปอะไรก็จะลงคลิปปกติแจกมอดนะแล้วก็เกมทั่วๆไปก็จะลงนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะเกมพวกไม่สนแนวนะแบบเกมแนวนงแนวไหนก็เล่นหมดนะครับสำหรับผม เปิดไปเจออะไรก็เล่นหมด <laughs> แนวอะไรแนวผีแนว survival เอาชีวิตรอดยิงปืนเล่นหมดนะครับนะอันนี้พูดไปก่อน ว่าเล่นหมด ประมาณนั้นแล้วก็ แผนใหม่ที่ผมจะวางก็คือผมอยากทำคลิปอัด พากย์เกมอะเข้าใจปะ ผมอยากไม่ใช่พากย์เกมพากย์ฉากในหนังฉากในซีรีส์อะไรประมาณนี้นะครับก็ จะพากย์นะครับนะนั่นแหละ ส่วนแรงบันดาลใจก็ผมนี่แหละผมอยากพากย์เองนะครับนะ มีแรงผลักดัน แบบว่าลับๆนะครับ <laughs> ไม่ลับหรอก แล้วก็จะพากย์แล้วจริงๆผมว่าจะลงใน TikTok นะครับนะส่วนถ้าเกิดผมไม่ลงใน YouTube แล้วผมลงใน TikTok เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ให้ทุกคนไปดูถ้าเกิดใครอยากดูนะแต่ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะครับแต่แค่บอกว่าจะทำนะครับ แต่ยังไม่มั่นใจนะว่าจะลงใน YouTube ไหมนะแต่ TikTok ลงแน่นะครับนะแล้วก็นั่นแหละทำคลิปพากย์หนังพากย์ฉากในหนังอะไรประมาณนี้จริงๆผมฝันว่าอยากพากย์หนังอยากแสดงหนังอะไรอย่างนี้มานานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสนะครับ นั่นแหละแต่ก็ มันก็ไม่ได้มีโอกาสนะคือเราไม่เลือกที่จะทำเองแต่รอบนี้ผม เลือกที่จะทำแล้วแล้วก็ทำแน่นอนนะครับนะ โอเคถ้าเกิดใครสนใจก็รอติดตามกันได้เลยนะใครไม่สนใจก็ไม่ต้องติดตาม <laughs> ประมาณนั้นเนาะโอเค ก็จะเล่นเกมต่างๆนานานะครับนะ ส่วนปีเนี้ยสำหรับใครนะครับที่มีแบบอยากแชร์ประสบการณ์หรือว่าอยากอะไรก็แชร์มาได้นะครับนะผมจะรับฟังแล้วก็จะไปอ่านดูทุกคอมเมนต์เลยนะครับนะ ใครแบบมีประสบการณ์ว่าปีนี้ไปเจออะไรดีร้าย อะไรอย่างนี้ก็เล่ามาได้นะครับนะโอเคตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วครับแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับนะแต่สำหรับผมนะส่วนตัวผมสัมผัสได้ว่าปีเนี่ยจะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะเพราะว่า มันอาจจะไม่ดีช่วงต้นปีนะครับนะมกรากุมภามีนา แต่อาจจะไปดีกลางๆไม่ก็ท้าย อันนี้ผมแค่เดานะเป็นการอนุมานคาดเดาเฉยๆนะครับนะ มันไม่รู้จะออกมาเป็นแบบที่ผมคิดหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ ก็อยากให้มันเป็นปีที่ดีนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไปเท่านี้แล้วครับนะไปจริงๆแล้วขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ Happy New Year ครับผมโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ รอติดตามคลิปด้วยนะ เราลงแน่นอนนะครับนะก็ต้องลงดิใครจะไม่ลงต้องลงส่วนปีเนี้ย ส่วนปีเนี้ยจะเปิดสร้างรายได้ได้ไหมผมกำลังลุ้นอยู่เหมือนกันเลย ผมอยากให้มันเปิดมาก แต่มันก็อยู่ที่ผมใช่ไหมล่ะใช่ โอเคก็จะพยายามนะครับโอเคบ๊ายบายแล้วผมไปละจุ๊บๆ